ครับจะบิดแห้งเด้อพอพอพอเบรก
เบานะครับเบาเดี๋ยวกดเดินหน้านะครับนี่กดอีกครั้งหนึงมันจะเดินหน้าครับ
เบรก เดินหน้ากดอีกทีนึงมันจะเป็นเดินหน้ามันนี่เออมันจะเป็นสวิตช์สองตัวติดกัน
โอ้ ยโอ้ยเจ้ามัน
กันกันถอยกดตัวนี้กันที่เดินหน้ากันกดตัวนี้คือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าอันนี้ระดับหนึ่งนี่คือเกียร์
กดให้มัน กดให้มันมีเสียงครับกดมึงนี่มันจะมีเสียงมันยังไงถอย
ถอยสิมีเสียง อืมแต่ว่ากันเขากดซ้ำอีกมันจะเป็นรถเดินหน้าบัดนี้บิดก็เลยน้อยๆ
ครับ
เอา
เออกดอีกทีนึง
สิถอยได้ถึงสิถอย
เอาสิถอยไปใส่
นะ
เออกันสิถอยก็
ถอยไปหนทางพุ่นเลยเว้ยเนาะ
เอาเลย เออเบิ้งนี่แหละทั้งหลังนี่นะ
ถอยเลยครับไม่มีรถดอก
นี่โก้เขาสางเอา อยู่วัดเลยเออกดตัวอานั่นละกดซ้ำอีกกดจนมันหยุด
กดจนมันเศร้ามีเสียงหมดแล้วครับครับ
เออบิดมานี่สิเดินหน้าเลยครับป่านนี้กันเท่าพี่เสียง
เศร้าแล้วครับ
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
เอออืมเหยียบเลยลอย ครับเป็นเหมือนเลยเนาะอืมโอ้กลับมาได้แล้ว แต่ว่ามันมันคนละเลี่ยนเลยแต่ว่าขากลับถึงเลี่ยนอยู่ ไปเลี่ยนเรื่องเดียวเกินรถเขาสวนมาเลี้ยวหวดเขามาดีแล้วโอ้ยสวยเลยตั้งมันรถเขาเนี่ยอะไรได้เอาก็มาตีไฟเลี้ยวเนี่ยไฟเลี้ยวอยู่ข้างไหนเหรอคุณยายก็มาตีไฟเลี้ยวเนี่ยเดี๋ยวนี้
มันสำคัญกับของเอนั่นตัวนี้
คนบางดูไฟเลี้ยวอยู่ทางไหนคุณยาย
บ้านนี้ก็มีอันหนึ่งแต่นี่นี่
โอ้นี่เด้ไฟเลี้ยวนี่กดข้างนี้ปั๊บนั่นเด้มันสิ.